Blackpink 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink Pink Venom กันนะครับในคืนนี้4ทุ่มนั้นก็มีอะไรออกมาให้เรานั้นได้ติดตามแล้วก็ได้รับชมกันอีกแล้วนะครับกับโปสเตอร์นะครับกับโปสเตอร์ที่มีชื่อว่า Pink Venom D1 หรือว่า Day 1 นั่นเองนะครับเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่วันที่จะปล่อย MV แล้วก็ปล่อยเพลง Pink Venom อย่างเป็นทางการ วันนี้เนี่ยไม่มีทีเซอร์ตัวที่ 2 ปล่อยออกมานะครับแล้วก็ไม่มีอะไรอัปเดตในเวลา4ทุ่มนี้อีกแล้วนะครับมีเพียงแค่ตัวโปสเตอร์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปภาพที่จะไปอยู่ใน photobook ของ Grey Version หรือเปล่านะครับด้วยพื้นหลังที่ไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีชมพู แต่ว่าเป็นสีออกเทาๆนะครับและก็ลุคใหม่ของสี่สาวนะครับที่เปิดตัวออกมาเป็นอะไรที่ปังมากๆ และเป็นชุดที่เราเห็นในตอนแรกเราเนี่ยต้องอุทานออกมาแบบว้าวดังๆเลยนะครับเพราะว่ามันสวยมากๆ มีความเป็นแฟชั่นแฟใจแล้วก็ลุคนี้นะครับเราคิดว่าเข้ากับสี่สาว Blackpink มากๆ มีความ Pretty Savage นะครับมีความ Pretty Savage เวอร์ชัน2 มากๆ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่แซ่บกว่าเดิมเผ็ดขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเริ่มกันที่จีซูพี่ใหญ่ของวงนะครับที่ยังคงคอนเซปต์หน้าม้าขนมจีนโกรธไหมถ้าตามใจปากระหว่างเพื่อนกับแฟนอวดเก่งทำไมไม่รู้ไม่เห็นมีใครแคร์จีซูของเรานะครับก็มาในลุคที่โตเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความเป็นหมวยอินเตอร์มากๆเลยนะครับแล้วก็เข้ากับพี่ซูของเรามากๆจริงๆ ตามมาด้วยเจนนี่นะครับที่เด่นมาแต่ไกลเลยกับรองเท้าบูทชาแนลนะครับสมเป็น Princess of Chanel มากๆเลยนะครับเป็นรองเท้าบูทที่เข้ากับเจนนี่ที่สุดแล้วในลุคนี้ แล้วก็มากับคอนเซปต์ที่มีความ fierce แต่เก๋นะครับพร้อมกับชุดที่ดูเซ็กซี่มากๆเลยเข้ากับเจนนี่มากๆจริงๆ แล้วก็โรเซ่ของเรานะครับก็มากับลุคสาวออสซี่นะครับสาวอินเตอร์ผมบลอนด์คนสวยของเรากับทรงผมที่เก๋มากๆนะครับในตอนนี้ใครที่อยากเห็นโรเซ่ของเราเปลี่ยนทรงผมในโปสเตอร์ Pink Venom Day 1 นี้นะครับทุกคนจะได้เห็นทรงผมใหม่ของโรเซ่ที่ปังทะลุจักรวาลมากๆ กับลุคคอนเซปต์ที่สวยใสสไตล์โรเซ่นะครับแต่ก็มีความเซ็กซี่และก็มีความเท่ๆ cool ๆเหมาะกับโรเซ่มากๆเลย สุดท้ายนะครับนั่นก็คือลิซ่ามักเน่น้อยของเราที่สวยเกินหน้าเกินตามากๆ ด้วยหุ่นเอยอะไรเอยนะครับของลิซ่านั้นโพสท่าอะไรต่างๆเนี่ยเธอมีความเป็นนางแบบมืออาชีพสูงมากๆส่วนทรงองค์เอวต่างๆของลิซ่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกิดมาเพื่อสวมชุดอะไรก็สวยจริงๆ กางเกงตัวนี้นะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ลิซ่าใส่เนี่ยก็คงคิดไม่ออกเลยว่าใครใส่แล้วจะดูเก๋ดูเท่ขนาดนี้นะครับรวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆของลิซ่าเนี่ยปังมากๆนะครับมีความอินเตอร์มากๆจริงๆ และที่สำคัญนะครับผมหน้าม้าของลิซ่านั้นไม่มีแล้วปัดเป๋ไปเป็นอะไรที่เก๋มากๆลุคนี้นะครับให้ 10 10 10 ไปเลย ทั้ง 4 คนเนี่ยก็ยังคงให้ 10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  ไปเลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนี่ก็เป็นการพูดถึง Pink Venom Day 1 โปสเตอร์ของเรานะครับที่ในตอนนี้เราก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เห็นเวอร์ชันนี้ และคาดว่านี่จะเป็นลุคใหม่ที่จะอยู่ใน photobook ของอัลบั้ม box set นะครับที่เป็น Grey version เพราะว่าก่อนหน้านี้ Pink version และ Black version เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการปล่อยรูปออกมาแล้ว กับชุดสีชมพูที่อยู่ในกล่องกระจก แมงมุมน้อยตัวนั้นฉันเห็นมันทำตาลุกวาวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชันที่เป็น Black version ที่อยู่ในป่าลึกมืดสนิทนะครับพร้อมกับโครงกระดูกแล้วก็ขาแมงมุมเต็มไปหมดเลย และนี่เนี่ยก็อาจจะเป็นลุคที่อยู่ใน Grey version นั่นเองสงสัยว่าจะได้สั่งอัลบั้มเพิ่มเป็นเวอร์ชัน Grey เข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าชอบลุคนี้มากเลยจริงๆสำหรับใครเนี่ยที่ได้เห็นโปสเตอร์นี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับชื่นชอบลุคนี้ของสี่สาว Blackpink กันหรือเปล่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับชอบลุคของใครมากที่สุดและใน3ลุคนะครับไม่ว่าจะเป็น Pink version Black version แล้วก็ Grey version นั้นชอบลุคไหนกันมากที่สุดอยากมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.